สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับช่อง Yada Channel นะคะ วันนี้ยาดาจะมารีวิวโต๊ะทำงานนะคะ ขนาด แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ทุกคนสั่งมาจากแอปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ทุกคนมาดูกันนะคะว่าโต๊ะทำงานจะเป็นแบบไหน แต่ว่าคร่าวๆก็คือข้างหลังยาดานี่นะคะ ที่สั่งมานี่เลยเป็นสีครีมนะคะ ในแอปก็จะมีหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีดำสีน้ำตาล สีครีม สีขาวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆเลยค่ะ แบบแข็งแรงทนทานใช้ดีมาก รองนับรองรับน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะทุกคนโต๊ะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีที่วางของให้เราตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกคนคือแบบคุ้มมากๆเลยค่ะ แล้วแบบไม้อะค่ะ เคลือบแบบลื่นมากค่ะ แบบ แล้วก็แบบโค้งอะแบบโค้งมนมากเลยค่ะ ขอบโต๊ะอะ แล้วก็ขาตั้งนะคะ จะเป็นแบบเหล็กแบบนี้นะคะ ทางร้านไม่ประกอบให้นะคะ เราต้องนำมาประกอบเองนะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจ๋าจะพาทุกคนมาทดสอบนั่งทำงานกันนะคะ ว่าภาพจะออกมาประมาณไหน โอเคหรือเปล่าแบบ เพราะว่าเราซื้อมาเราต้องเอามาใส่ห้องเราใช่ไหม มันก็ต้องโอเคกับสิ่งของรอบห้องเราด้วย ถูกใช่ไหมคะ บอกเลยว่าหรูหรามากทุกคนมาดูกันค่ะ นี่นะคะทุกคนเวลาทำงานก็จะประมาณนี้นะคะ อารมณ์แบบ feel พังฟังเพลงไปด้วยทำงานไปด้วยแบบชิลๆอะค่ะ แล้วก็แบบเราสามารถพิงหรือแบบแบบนี้ได้นะคะ คือแบบมันรองรับน้ำหนักเราดีมากเลยค่ะ แต่บางครั้งนะคะ ข้างล่างค่ะจ๋าไม่ได้เอาไว้วางของนะคะจ๋าจะไว้ใส่แบบรองรับเท้าเราแบบนี้ค่ะ ก็จะทำงานไปด้วยมันก็จะสบายมากค่ะ เป็นไงคะรีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนถูกใจกันไหมคะ อย่าลืมซื้อมาไว้ทำงานหรือไว้ทำการบ้าน เอาไว้ให้ลูกทำการบ้านได้นะคะ ทุกคน แล้วก็ทุกคนอย่าลืมติดตามช่อง Yada Channel นะคะ พบกับคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะคะ อาจจะอาทิตย์ละครั้งหรือว่าสองอาทิตย์ต่อครั้งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จ๋าทำงานหนักนะคะ ทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง Yada Channel นะคะ บ๊ายบาย